สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ คือแบบชุดเดิมเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ หน้าเดิมคือแบบเออขี้เกียจแต่งหลายรอบนะคะ คือแบบจะทำคลิปสั้นๆด้วยวันนี้คือแบบเออมีความรู้มาฝากกันอีกแล้วนะคะ อย่าลืมคลิกโฆษณาให้แบงค์นะคะ อย่าลืมเนาะรักกันชอบกันนะคะ ต้องคลิกโฆษณาให้กันนะคะ คลิกแค่คนละหนึ่งครั้งก็พอนะคะ ไม่ต้องไปคลิกเยอะว่าเว่นเวอร์ขนาดนั้นนะคะเดี๋ยวพี่แบงค์จะโดนนะคะ โอเค วันนี้นะคะแบงค์มีอ่าอยากจะชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเล่นพันทิปนะคะ มาอ่านพันทิปกันดีกว่านะคะ ไม่ต้องถึงกับสมัครนะคะ พิมพ์เข้าไปใน Google แล้วก็เขียนว่าพันทิปเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ มองเห็นหรือเปล่า แสงหน้าจอแบงค์แรงของแบงค์แรงไปหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวแบงค์รีก่อนแป๊บนึงนะ โอเค พันทิปแบบนี้เลยค่ะ มันโฟกัสไหมเอ่ย โอเค เข้ามาพันทิปแบบนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกนะคะ เป็นอ่ากระทู้นะคะที่แบบติดอันดับ top นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูกันอ่านกันได้ทำไมถึงชอบอ่านพันทิปหรอคะ ก็เลยอยากจะบอกบอกทุกคนว่า การที่แบงค์อ่ามีความรู้ในเรื่องการลดน้ำหนักนะคะ มีความรู้นะคะ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ตัวเองมีความรู้ในการลดน้ำหนักนะคะ แต่ว่าไม่สามารถทำจริงได้นะ <laughs> ยังอ้วนเหมือนเดิมนะคะ ก็คือชอบอ่านพันทิปนี่แหละ แล้วเขาก็จะมาชี้แจงกันเยอะแยะมากมายนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องนะคะ สามารถไปเลือกดูได้นะคะ นี่ก็จะมีตั้งแต่ก้นครัวนะคะ ก็เกี่ยวกับการทำอาหารนะคะ เดี๋ยวแบงค์กดเข้าไปดูบ้าง นี่ไงก็จะมาแชร์กันนะคะ ไม่ว่าจะทำอาหารบ้างเกี่ยวกับเรื่องอาหารน่ะทุกอย่างนะคะ อันนี้ก็ไปลองมาแล้วพิซซ่าซื้อหนึ่งแถมสองนะคะ คือมีแมลงสาบอยู่ข้างในเออแบงค์ชอบอ่านพันทิปมันสนุกจริงๆนะ ลองไปอ่านดู แล้วก็นะคะมี อ่าอันนี้ห้องกล้องนะคะ ก็จะมีกระทู้แบบ เกี่ยวกับกล้องต่างๆนะคะ บางครั้งก็จะมีการสอนมั่งการถ่ายรูปยังไงนะคะ review กล้องตัวไหนตอนนี้กำลังติดเทรนด์นะคะ เป็น อ่าตัวไหนถึงจะสวยนะคะ ใช้กล้องตัวไหนถึงจะถ่ายดีนะคะ แล้วก็ คือแบบจะมาแนะนำนะคะ อีกห้องหนึ่งที่แบงค์ชอบมากที่สุดก็คือสวนลุมพินีเลยค่ะ นี่ เออห้องนี้เลยชอบมากๆนะคะเขาจะมีการชี้แจงเกี่ยวกับการลดน้ำหนักนะคะ การดูแลตัวเองอย่างถูกต้องนะคะ ก็คืออยากจะให้คนที่ดูคลิปแบงค์แล้วก็ subscribe แบงค์มาอ่านกันนะคะ เพราะว่าบางครั้งนะคะ มาสอบถามข้อมูลแบงค์อ่ะเป็นคนก็แบบครูพักรักจำอะค่ะ ก็คือแบบจำมาบ้างนิดน้อยนะคะ อาจจะไม่ถูกหลักมากมายนะคะ ให้เข้ามาอ่านกันดูได้นะคะ เกี่ยวกับการลดน้ำหนักยังไงให้ถูกต้องนะคะ ร่างกายเราทำยังไงถึงจะลดน้ำหนักได้นะคะ กินไปเท่าไหร่เอาออกใช้เท่าไหร่ คือเขาจะมีเห็นไหม เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ยิ่งกินยิ่งผอม review อาหารคลีนนะคะ แบบง่ายๆคุณเองก็ทำได้เห็นไหมเออคือมีกระทู้เยอะมากนะคะ สามารถพิมพ์อ่านได้ แล้วก็ อีกอันนึงที่แบบฮิตก็คือโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ คือส่วนใหญ่ที่เขาแชร์กันในเฟซเห็นไหมที่จะมีการแชร์แบบเฮ้ยครีมตัวไหนใช้ลดสิวดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาจากโต๊ะเครื่องแป้งทั้งนั้นเลย หัวอ่านี่เลยนะคะ ห้องนี้เลยแนะนำแน่นอนนะคะ ก็จะมีแบบพวกที่แบบเขารู้สึกเขาแบบเออประสบปัญหาเกี่ยวกับการเป็นสิวแล้วเขาก็ลองใช้ครีมต่างๆนะคะ ด้วยตัวของเขาเองนะคะเขาก็จะมาบรรยายนะคะ เกี่ยวกับการใช้ครีมใช้ตัวไหนถึงจะลดดีนะคะ นี่รสดีคืออร่อยค่ะรสดีคือปรุงนะคะ ต้มยำทำครัวนะคะนี่ สดเพราะหน้าสดคนเดิมที่เพิ่มเติมคือ review เห็นไหมเขาก็จะมามี review นะคะ เครื่องสำอางเป็นเปิดกูเครื่องสำอางนะคะครีมต่างๆที่ลดสิวน้ำโอเยอะแยะไปหมด อยากจะฝากนะคะให้ทุกคนนะคะเล่นพันทิปนะคะ ความรู้ในสมองของพวกคุณพวก อุ้ยไม่ได้พูดอย่างนี้ดูถูกไม่ได้ไม่ได้ แนะนำให้เล่นพันทิปนะคะ ก็คือเข้าไปอ่านนะคะ เป็นการเพิ่มความรู้ให้กับเรานะคะ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม เออวันนี้มาเป็นสำนวนเยอะมากนะคะ เหมือนดูดีนะคะ พูดเหมือนตัวเองดีมากดีเลิศประเสริฐศรีแต่จริงๆก็เฮี้ยนะคะ <laughs> ก็อยากให้ทุกคนนะคะ เข้าไปอ่านนะคะ เราจะได้มีความรู้เนาะมันเป็นความรู้ที่เราควรจะรู้ ถึงรู้ไว้เราไม่ได้ค่อยได้ใช้แต่ว่ารู้ประดับบารมีนะคะ เวลาเราจะทำอะไรก็จะได้ถูกนะคะสำหรับใครที่อยากให้แบงค์ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรขอสามารถขอออกมาได้เลยนะคะ วันนี้ก็พอกันแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมคลิกโฆษณากันนะคะ บ๊ายบาย ยู